กลนี้นะครับเพื่อนๆกลนี้เป็นกลที่เป็นกลเด็กๆที่ผมดูแล้วผมเล่นกลแบบทุกวันเนี้ยโดยอันนี้เป็นชุดครูผมเลยนะโดยผมดูอาจารย์ชาลีเล่นรู้จักลูกเต๋าไหม
รู้จักครับ
เซตนี้เป็นเซตลูกเต๋านะครับเซตนี้เป็นเซตลูกเต๋า เคยดูกลนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยฮะ
รู้ไหมว่ามันคืออะไร
ไม่รู้
มันมีกล่องแล้วก็มีฝาอยู่ นี่ สองชั้น
ครับผม
ข้างในมีลูกเต๋าหนึ่งลูก
ครับ
ฟังพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้เอาลูกเต๋าใส่เข้าไป
ครับ
สมมุติเราชอบเลขสองเราก็ใส่ไปไว้แบบนี้
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเราชอบเลขห้าเราก็ใส่ไว้แบบนี้
เลขไหนก็ได้เลยเหรอ
เลขไหนก็ได้เดี๋ยว อย่าให้พี่เห็น อย่าให้กล้องเห็นด้วย
ครับผม
โอเคไหมโอเคป่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะ พี่ไม่มองนะอย่าให้กล้องเห็นด้วยนะ
ใส่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ได้แอบไว้อย่าให้ใครรู้ในโลกนี้ห้ามให้ใครรู้
อยู่กับบ้านไม่ใช่เหรอ
อ่า เลขเลขที่ตัวเองเลือกอยู่ข้างบนไหมดูยัง
อยู่ข้างบนครับ
จำไว้นะปิดฝาครับ
ครับผม
วางไว้ครับ
นี่ครับผม
เราเอาลูกเต๋าใส่เข้าไปในนี้
ครับ
เดี๋ยวพี่เกี่ยวอุปกรณ์ให้ดูก่อน มองทะลุกล่องมาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะว่ากล่องมันทึบ
ใช่ครับ
มองทะลุฝาได้
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า
ฝามันทึบ
ฝามันทึบแล้วท้ายอ่ะ
ก็มองทะลุไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ ชั้นที่สอง สามารถมองทะลุเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
กำไว้
กำกำเลยเหรอครับ
กำไว้
กำครับ
ทีนี้มองมาที่มือพี่นะ
ครับผม
คิดถึงเลขนั้นไว้ครับ คิดไว้ รู้ละ
พี่รู้แล้วเหรอ
สี่
<laughs>
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
<laughs> เออเลขสี่
เอ้ยพี่รู้ได้ไง
เอามองทะลุได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าเดี๋ยวเขาหาว่าเตรียมอ่ะกล้องบนกล้องบนอ่าอ่าดูดูเดี๋ยวเขาหาว่าเตรียมเดี๋ยวเขาหาว่าเตรียม อ่าเปิดให้ดูนะอ่าเดี๋ยวดูอันนี้กล้องบนกล้องบน เดี๋ยวหาว่าใส่เลขอะไรก็เป็นนั่นหมดนี่ นี่นะครับเลขสี่จริงๆนะฮะ เออ <laughs> ไง เชื่ออย่างว่ากลอ่านใจทำได้จริงๆ
โอ้ สุดยอดนะพี่สุดยอดนะอันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอดฮะ
เออมันทำได้ไงวะ สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
เดี๋ยวมันจะหนักอันนี้กลแรกเลยก็หนักแล้ว
เอาโอเคครับได้
เคยเห็นเวลาพี่เล่นกลพี่เป็นนักมายากลถูกไหม
ครับ
พี่เป็นนักมายากล แต่เราไม่ใช่นักมายากล
ครับผม
เราเล่นกลได้ไหม
ไม่ได้เลยครับ
skill ของนักมายากลคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับทำไมผมไม่รู้
ดู ดู อันนี้เป็นกลลูกเต๋าแต่พี่เป็นนักมายากลใช่ไหม
ครับ
พี่จะไม่เล่นกลลูกเต๋าแบบ ตะเกียะลูกเดียว ไม่เอาไม่เอา นี่
โอ้
พี่เล่นหลายๆลูกเราดูดูดูเนี่ย
ครับ
ลูกเต๋าอ่ะดูตรวจกล่องดูมีอะไรปะ
ดูอันนี้ตรวจได้เลยใช่ไหม
อ่ะตรวจได้ปกติหมดเลยครับ อยากเรียนเหมือนกันครับโอเคครับ
โอเคครับผม
ตรวจดูลูกเต๋านะ
ครับ
พี่จะเอาลูกเต๋าดูลูกเต๋ามีกี่เลขครับ
อยู่หกเลขครับ
มีหกเลขนะ อ่ะพี่อาจจะใส่เลข มีซ้ำกันมั่งไม่ซ้ำกันมั่งเห็นไหม
ครับผม
อ่ะ โอเค ชอบเลขอะไรครับ
ชอบเลขหกครับ
ชอบเลขหกโอเค ลูกเต๋ามีหลายเลขป่ะ
มีหลายเลขครับ
มีหลายเลขดูนะ รู้จักโคตรเซียนไฮโลไหม
รู้จักครับ
ที่เขาเขย่าปุ๊บ
ที่เขาเขย่าแล้วก็แบบ จะเป็นหน้าเดียวกันหมด เฮ้ย
ไม่ได้มีหลายลูกนะ เต่าจริงนะครับอ่า ตรงกันเป๊ะอันนี้คือ skill
โอ้โห
อันนี้คือ skill เป็นสิ่งที่นักมายากลอะ
ครับ
ต้องฝึก
อ๋อนี่เป็น skill เฉพาะเลย
ถ้าใครไม่ฝึกทำไม่ได้
โอ
อันนี้เป็น skill ของ
้
magician ของนักมายากล
ครับ
บางคนถามว่านักมายากลทำอะไรได้บ้างอันนี้บอกนักนักมายากลมี skill บางอย่างที่สามารถเล่นกลได้ซึ่ง skill ของนักมายากลเนี่ยมีหลายอย่างนะแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อันนี้เป็นแนวแบบ sleight of hand ใช้ความสามารถใช่ไหมอ่าใช้ความสามารถบังคับว่าเขย่าให้เป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าคนเก่งมากๆเขาจะทำได้หลายๆลูกพร้อมๆกัน
อ๋อ
เราเป็นนักมายากลหรือเปล่า
เปล่าครับ
ไม่ได้เป็นใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะทำให้เราเป็นนักมายากล นักมายากลการเป็นนักมายากลนอกจาก skill แล้วเนี่ย อาจจะต้องใช้ความเชื่อ ใช้พรสวรรค์ คนบางคนมีพรสวรรค์นะ
ครับ
ในการเล่นมายากลแต่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ตัว บางคนเขาใช้วิธีง่ายๆแบบนี้ เรามีเต๋าหนึ่งลูกอ่ะเราถือไว้
ครับผม
เราอยากให้เต๋ามันออกเลขอะไร
อยากให้ออกเลขหกครับ
เราชอบในใจเราเราเราชอบเลขอะไร
ชอบเลขหก
เพราะว่าแต้มมันเยอะธรรมชาติแล้ว
ใช่ครับ
เวลาฝึกเขาก็ทอยทอยมาเลยครับ
ทอยได้เลยใช่ไหมครับ
แบบนี้ถือว่าไม่มี skill นักมายากล ถ้ามี skill นักมายากลมีจะทอยปุ๊บเป็นหกอันนี้คือพรสวรรค์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนก็มีบางคนก็ไม่มี
ครับ
อย่างเราเนี่ยถ้าพี่ดูทอยเต๋าเนี่ย ไม่น่าจะมี skill เป็นนักมายากล ถ้าพี่ให้เราเล่นกลเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาฝึกนาน
ครับ
แต่พี่มีทางลัด
ทางลัด
มายากลนะการเล่นกลนะฟังพี่มายากลเนี่ย
ครับ
มันจะใช้ sense ในระดับหนึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะมี sense นะ
ครับ
แต่ความเชื่อ
อืม
ความเชื่อความเชื่อสำคัญมากอย่างเช่น นักมายากลลืมบอกไปเราไม่ใช่มืออาชีพใช่ไหม
ครับ
เล่นลูกเล็กอย่าเล่นหลายลูก ลูกเดียวแล้วลูกเล็กพอลูกเล็กพอ
อ๋อ ครับผม
เลขอะไรครับ
เลขสองครับ
เลขสองนะ เลขอะไรครับ
เลขสองครับ
เลขสอง เลขหนึ่ง
ครับ
เราชอบเลขอะไรนะ
ชอบเลขหกครับ
เราต้องทำเป็นเชื่อก่อน เราต้องเชื่อก่อนว่าลูกเต๋าเนี่ยมันเป็นเลขหก
ต้องเชื่อ
เชื่อเฉยๆเชื่อเฉยๆเชื่อยัง
ครับ ต้อง ต้องเชื่อว่าเป็นเลขหก อ่ะเชื่อครับ
เชื่อธรรมดาไม่ได้ มองเข้าไปที่กล่องนี้ คิดจินตนาการภาพว่าพี่เปิดออกมาแล้วมันเป็นเลขหก มันเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยอย่าหัวเราะเดี๋ยวความเชื่อจะหลุด
โอเคครับโอเคครับ
อ่าทีนี้เราไม่ต้องสนใจอะไร
ครับผม
เราอยากคิดเองนะฟังที่พี่บอกแล้วคิดตามพี่
ครับผม
มองตรงนี้ตลอดเวลา
ครับ
มองนะ ในเนี้ยมีลูกเต๋าหนึ่งลูก เป็นลูกเต๋าสีขาว มองนี้โฟกัสไว้คิดตามพี่ตอนเนี้ย
ได้ครับ
มันเป็นเลขหนึ่ง
เป็นเลขหนึ่ง
แล้วมันถูกพลิกออกมาเป็นเลขสอง
ครับผม
พลิกอีกทีออกเป็นเลขห้า
ครับ
พลิกอีกทีกลายเป็นเลขหก
ครับ
ตอนนี้เลขหกมันขึ้นมาละ แต่ความเจ๋งมันคือพอพี่อัดพลังใส่เข้ามัน เต่ามันค่อยๆพองตัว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  แววตาแบบนี้แหละ
ครับ
แววตาแบบนี้แหละ เชื่อไหม ภาพที่เราเห็นมันเป็นจริงแล้ว เลขหกแล้วพองด้วยไอ้สัตว์ พองแล้ว
พองครับ
ตะกี้ภาพที่เราเห็นเป็นแบบนี้เลยไหม
เป็นลูกเล็ก
ที่คิดไว้อะ
ใช่ครับ
พองตัวนะพลิกมาเป็นเลขหกแล้วพองนะ เออ นี่นะครับอันนี้กลเด็กๆนะครับกลเต๋าอันนี้ทำให้เห็นอะไร นักมายากลอ่ะไม่ต้องแม่งไม่ต้องไปถึงนักมายากลแค่เด็กที่มีความรู้ด้านมายากลในระดับหนึ่งนิดหน่อยเนี่ยเป็นหมดแล้วเซตเนี้ยเป็นหมดแล้วนะใครเล่นเลยได้หมดแหละอืมแต่ว่า ผมทำให้เห็นว่า เฮ้ยกลหนึ่งกลมันขยายได้นะ อันนี้เป็นกลเด็กๆเล่นกันนะงงไหม
ครับงงครับ
เวอร์นะ
งงเลย
อันไหนยากสุดสามอันนี้คิดว่า
<laughs> ยากสุดเลยนะฮะ
เออคิดว่าไหนยาก
ยากสุดผมว่าอันเนี้ยยากสุด
เพราะมันเป็น skill มือ
ใช่ครับ
ถูกไหมอ่า
เพราะว่ามันมี skill แล้วมันมีหลายลูกมากเลย
ถูกต้องโอ้แค่เขย่าลูกเดียวให้เป็นเลขอะไรก็ยากแล้วยะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วนี่มันต้องเขย่าตั้งหลายลูกอะ
ใช่ให้มันออกเหมือนกันหมดเลย
ใช่ป่ะเออเออ เซตนี้เต๋าอุ้ยเซตนี้ลูกเพจผมมีกันเกือบหมดแล้วนะ ขอบคุณคุณปีชานะครับส่งดาวมาให้อ่ะ เซตนี้อยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบบาทอ่าใครอยากได้นะครับทักแชทเข้ามานะครับเซตนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเซตสามร้อยห้าสิบนะครับลูกเต๋าโอ้โหแม่งเหี้ยเล่นคุ้มชิบหายเลย สามร้อยห้าสิบเล่นเล่นซะหนักเลยนะผมถึงบอกนะผมถึงบอกว่าการเล่นกลนะไม่ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเล่นกลประเภทไหนมันอยู่ที่เราเจตนาเล่นอะไร คุณดูกลนี้ดิอันนี้กลตลกนะบอกให้ อันนี้จริงๆมันเป็นกลตลก
ครับ
อันนี้พี่ชอบเล่นกับผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงเขย่าลูกเต๋าให้ดูคิดถึงเลขนั้นเป่าครับเป่าพ่วงโหลูกเบ้อเริ่มเลย น้องเป่าอะไรก็ใหญ่หมดอะไรเออมันเป็นกลตลกนึกออกว่ามันอยู่ที่ว่า เราเราจะจะเล่นให้มันอยู่แบบไหนนะ